ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอังคารที่แปดของเดือนเมษายน ซึ่งตรงกับขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนห้าปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีโชคมีลาภจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราแม้กระทั่งจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือจะไปหางานทำก็จะไม่ได้ จะไม่มีโชคไม่มีลาภเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากสถานเราก็ควรจะตรวจดูตามตำราของโบราณได้บ่งบอกเอาไว้ว่าในแต่ละวันนั้นควรจะทำอย่างไร ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าแปรงฟันหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม สีครีมจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานเรามาดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ในช่วงของวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จแต่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไปในช่วงก่อนนั้นในวันนี้เขาก็จะเอามาคืนบางคนก็เอาทั้งต้นทั้งดอกมาคืนให้เราเราจะได้รับทรัพย์จับเงินในช่วงของตอนเย็นๆวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับในเรื่องของความเข้าใจไม่ตรงกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้ และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานหรือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ถือว่าในช่วงของเดือนนี้ในช่วงของวันนี้จะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานจะเหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไรในช่วงของวันนี้จะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำงานของท่านนั้นจะรุ่งเรืองถ้าหากว่าท่านเริ่มลงทุนในวันนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาท่าน ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีเงินเรียกว่ารายรับสลับกับรายจ่ายเป็นเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดวันในวันนี้ถือว่าการเงินการทองจะไม่สะดุดหรือว่าจะไม่ติดขัด ท่านจะมีหยิบจับใช้สอยอยู่ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็โอเคเอาใจดีพูดจาอะไรก็ดีในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเพราะว่างานจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายในช่วงของตอนบ่ายๆตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าท่านมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้คนรักคนใคร่อาจจะมีการหวาดระแวงพูดอะไร ก็คอยจับผิดให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดี เป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนค้าขายท่านจะขายอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีผลดีจะมีกำไรกำไรต่อยอดขึ้นไปอีกในช่วงของวันข้างหน้านี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดี ไม่มีอะไรในวันนี้เขาอาจจะพูดจาน้อยแต่เขาก็ให้ความคิดเห็นกับเราที่ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาแต่ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ดีท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายในช่วงนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนพูดกันง่ายๆก็มีรายจ่ายบ้างมีรายรับบ้างในช่วงของวันนี้แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนท่านมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้ว ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในช่วงของวันพระฤหัสในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานในวันนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยบางทีบางครั้งก็มีการเลื่อยล้าหรือว่ามีการเบื่อหน่ายอยากจะย้ายงานแต่ก็ให้ท่านทำไปเรื่อยๆแล้ววันหลังก็จะดีเองในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านมีความมุ่งมั่นและมีความมานะอดทนงานที่ท่านทำนั้นก็จะยั่งยืนและก็จะเป็นงานที่ดีต่อไป ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของวันนี้ท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายจะมีตอนบ่ายๆในเรื่องของการจ่ายเงินในช่วงของวันนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าพอมีพอใช้ในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ระวังจะมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงของตอนเย็นๆวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจทำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภมีวาสนาได้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ก็ถือว่างานจะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆ ท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำเรียกว่างานดีเงินก็ดีมีตามมา เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่าน ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดี ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านจนครบเจ็ดวัน ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี